สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ training ชุดการเรียนรู้ Network ด้วยตัวเองสำหรับขั้นตอนนี้ครับ เราจะมาทำความรู้จักกับ OSI Model นะครับ ในชั้นบนสุดก็คือ OSI Model Layer ที่ เจ็ด ครับเรามีการเรียนรู้พื้นฐานการทำงานของ OSI Model นะครับ ซึ่งก็เป็นองค์กรที่ทำหน้าที่ในการที่จะควบคุมและกำหนดนะครับในเรื่องของการสื่อสารทางด้าน Network นะครับ Open System Interconnect นั่นเอง เรามีการเรียนรู้นะครับ รูปแบบของการที่จะเป็นข้อกำหนดนะครับในการที่จะให้เครื่องคอมพิวเตอร์ สอง เครื่องทั้งทางฝั่งของ sending นะครับหรือว่าผู้ส่งนะครับสามารถที่จะส่งข้อมูลไปยังผู้รับนั้นต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างนะครับสำหรับขั้นตอนนี้ครับก็จะเป็น layer ที่อยู่บนสุดนะครับใน OSI Model นะครับก็คือ layer ที่ เจ็ด หรือว่า Application Layer นั่นเอง layer ที่ เจ็ด ครับก็อยู่บนสุดของ OSI Model นะครับ Application Layer ก็จะเป็นคล้ายๆกับแอปพลิเคชันที่ใช้ติดต่อกับผู้ใช้งานนะครับ สามารถที่จะทำให้ผู้ใช้งานนั้นใช้งานนะครับตัวโปรแกรมหรือว่าตัวซอฟต์แวร์นะครับที่จะใช้ในการสื่อสาร network ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับสะดวกมากขึ้น ก่อนที่เราจะทำการแปลงข้อมูลต่างๆ ของผู้ใช้งานนะครับ จนลงไปถึง layer ล่างสุดก่อนที่จะส่งข้อมูลไปทางฝั่งของเครื่องผู้รับนะครับ ตามแต่แอปพลิเคชันนั้นจะกำหนดรูปแบบการทำงานไว้นะครับซึ่ง Application Layer ใน Layer ที่ เจ็ด นะครับ มีการทำงานพื้นฐานอย่างไร เราจะมาทำความรู้จักกันในขั้นตอนนี้ OSI Model Layer ที่ เจ็ด นะครับ ที่เราสามารถที่จะพบเห็นได้บ่อยที่สุดก็คือรูปแบบของการเล่นอินเทอร์เน็ตนะครับ การเล่นอินเทอร์เน็ตนั้นจะต้องประกอบไปด้วยแอปพลิเคชัน หรือว่าซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่าเว็บเบราว์เซอร์ ยกตัวอย่างเช่นโปรแกรมที่เราใช้เล่นอินเทอร์เน็ตโดยทั่วไปนะครับ ผ่านทางคอมพิวเตอร์ พี ซี ก็คือ Internet Explorer นะครับหรือว่า Mozilla Firefox นะครับ หรือว่า Opera นะครับ ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของซอฟต์แวร์ที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์ ซึ่งตัวเว็บเบราว์เซอร์เองครับก็จะต้องมีการส่ง Request นะครับ หรือว่าความต้องการในการที่จะติดต่อกับแอปพลิเคชันนั้นๆนะครับ ก่อนที่ตัวฝั่งของเซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือว่าฝั่งของผู้รับจะทำการรับข้อมูลที่ผู้ใช้งานต้องการนะครับ และมีการ return ข้อมูลต่างๆนะครับ กลับไปยังทางฝั่งของผู้ที่ส่ง Request เข้ามานั่นเองนะครับซึ่งก็คือการติดต่อรูปแบบสื่อสารที่เรียกว่าในลักษณะของเว็บนะครับ หรือว่าการเล่นอินเทอร์เน็ตในปัจจุบันนั่นเอง โดยที่ Application Layer ครับ ก็เป็น layer ที่อยู่ชั้นบนสุดนะครับของกระบวนการของการรับส่งข้อมูลนะครับทำหน้าที่ติดต่อกับผู้ใช้งาน เพื่อที่จะให้ผู้ใช้งานนั้นสามารถที่จะใช้งานซอฟต์แวร์ ผ่านทางคอมพิวเตอร์เครือข่ายได้ง่ายดายยิ่งขึ้นนั่นเอง โดยทำการรับคำสั่งต่างๆนะครับ จากผู้ใช้งานส่งไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ และทำการแปลความหมายนะครับทำงานตามคำสั่งที่เราได้รับในระดับของแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าโปรแกรมประยุกต์ เช่นโปรแกรมที่ใช้เล่นเว็บเบราว์เซอร์ โปรแกรมที่ใช้ในการถ่ายโอนไฟล์ โปรแกรมที่ใช้ในการส่งอีเมลนะครับ เป็นต้น ยกตัวอย่างเช่นครับ การแปลความหมายของการกดปุ่มบนเมาส์ให้เป็นคำสั่งในการ Copy หรือว่าการดึงข้อมูลออกมาแสดงบนจอภาพนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นแอปพลิเคชันที่ทำงานภายใน LAN เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างเช่นครับ ถ้ามีการ Copy ไฟล์เกิดขึ้นในระบบคำสั่งที่ใช้จะต้องมีการสร้างไฟล์ได้ถูกต้อง มีชื่อไฟล์ยาวไม่เกินจำนวนที่ระบบปฏิบัติการนั้นกำหนดไว้ รูปแบบของชื่อไฟล์นั้นตรงตามข้อกำหนดเป็นต้น ซึ่ง Application Layer นะครับ ก็คือซอฟต์แวร์ที่จะแสดงผลนะครับ เพื่อที่จะรอรับข้อมูลจากผู้ใช้งาน ซึ่งการออกแบบซอฟต์แวร์ก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่ออกแบบว่าต้องการที่ให้ซอฟต์แวร์ของตัวเองนั้นทำงานทางด้านไหนบนระบบเครือข่ายนะครับ แชร์ไฟล์นะครับ จัดการ transfer ข้อมูลต่างๆนะครับ ไปเก็บไว้ที่เซิร์ฟเวอร์นะครับ หรือว่าในรูปแบบของซอฟต์แวร์ที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์นะครับ หรือว่าเป็น Database Server เพื่อที่ให้บริการทางด้านข้อมูลเป็นต้นนะครับ ซึ่งก็จะมีการออกแบบซอฟต์แวร์นะครับ ก่อนที่ซอฟต์แวร์เหล่านั้นจะทำการสื่อสารกับ layer ที่อยู่ในระดับล่างไม่ว่าจะเป็น Presentation Session Transport Network Data Link Physics นะครับ ก่อนที่จะส่งข้อมูลไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์ ทางฝั่งของผู้รับ ทางฝั่งของผู้รับก็จะมีกระบวนการตาม OSI ก็คือ Physics Data Link Network Transport Session Presentation และ Application ที่จะแปลงข้อมูลเป็นลำดับชั้นขึ้นไปนะครับ เพื่อที่จะให้ผู้ส่งและผู้รับสามารถที่จะติดต่อสื่อสารข้อมูลผ่านทางระบบเครือข่ายได้นั่นเอง ซึ่งรูปแบบของ Data ก็จะขึ้นอยู่กับลำดับชั้นนะครับ ก็จะมีการใส่ในส่วนของ Header ข้อมูลต่างๆ เข้าไปในเฟรมของข้อมูลหรือว่าแพ็กเกจของข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะทำการเข้ารหัสและทำการถอดรหัสยังฝั่งของผู้รับ ยกตัวอย่างเช่น ทางฝั่งของ Application Layer เราก็จะเรียกข้อมูลว่า Data Presentation Layer นะครับ ก็จะมีการใส่ Header ในส่วนของชั้น Presentation เข้าไปนะครับ อย่างตัว Data Session นะครับ ใส่แพ็กเกจข้อมูลของ Data นะครับ Transport ลักษณะของแพ็กเกจก็จะเป็น Segment นะครับ Network ก็จะเป็น Packet Data Link ก็จะเป็น Frame Physical ก็จะเป็นลักษณะของบิตหรือว่าสัญญาณทางไฟฟ้า และนี่ก็คือพื้นฐานของ OSI Model และ Application Layer Layer ที่ เจ็ด นั่นเองครับ ขอบคุณครับ